สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมพลวัฒน์นะครับวิดีโอนี้นะครับจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ tool ที่สำคัญของ Google นะครับอีก2 tool นะครับซึ่งถือว่า คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับในอนาคตสำหรับทุกท่านนะครับตัวแรกนะครับที่อยากแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือ Google Trader นะครับ ลองเข้าไปใน Google นะครับและลอง search คำว่า Google Trader นะครับ นะครับ ในส่วนของ เรากดเข้าไปนะครับในส่วน Google Trader ที่เป็นโฆษณาเข้าไปได้เลยนะครับ Google Trader คืออะไรนะครับจริงๆก็เหมือนกับ อันหน้าสำหรับเอาไว้โฆษณาเพื่อที่จะขายสินค้านะครับหรือว่าหน้าสำหรับที่เราจะเอาไว้สำหรับการค้นหาสินค้านะครับซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันใหม่ของทาง Google นะครับที่ถือว่าน่าลองเหมือนกันนะครับ สำหรับประเทศไทยเรานะครับณขณะนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการในส่วนฟังก์ชัน Google Trader นะครับอยู่ในขั้นตอนของการทดลองอยู่นะครับและประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับหนูทดลองของฟังก์ชันนี้นะครับพร้อมกับประเทศอีกประมาณ 3-4 ประเทศแถบแอฟริกานะครับ โอเคนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับจริงๆก็เหมือนกับ หน้าซื้อมาขายไปนะครับเป็นการโพสต์เพื่อที่จะขายสินค้าเอาง่ายๆนะครับ แต่ว่านะครับทำไมผมถึงให้ความสนใจกับ Google Trader นะครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือฟังก์ชันของ Google นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดในอนาคตนะครับ Google Trader นะครับทาง Google ปล่อยให้ Google Trader นะครับเขาเรียกว่าใช้กันทั่วโลกแล้วนะครับโอกาสนะครับถ้าวันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปยึดในพื้นที่ นะโอกาสที่ Google Trader จะไปโผล่ใน Google ค้นหาธรรมดานะครับมันก็สูงขึ้น มันย่อมมีโอกาสนะครับตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ไม่อยากให้แต่ละท่านพลาดนะครับในส่วนของการใช้งาน Google Trader นะครับผมลองค้นหาดูนะครับ นะลองเล่นๆดูนะครับในส่วนนี้นะครับจะไม่มีเวิร์กช็อปอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีคนลงโฆษณาเช่นตู้วางทีวีเห็นไหมครับขายอะไรกันบ้างนะครับ นะผมเห็นบางที่นะครับบางทีขายส่งไข่ไก่อย่างเงี้ยนะครับคือเราสามารถที่จะ ขายได้หมดเลยนะครับมีรถ นะมาประกาศขายนะครับ นะมีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมี ข้าวของเครื่องใช้ นะสุนัขอะไรแบบนี้นะครับที่เขาประกาศลงขายกันนะครับเสื้อผ้า เห็นไหมครับโอเคนะครับแล้วเราจะลงโฆษณาได้ยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับเราล็อกอินเข้าไปด้วย Gmail ของเรานะครับ นะแล้วเราเข้ามาตรง Google Trader นะครับนะเราดูฟังตรงไหนก็ได้นะครับที่เขียนว่าโพสต์รายการสินค้านะครับเราลองกดเข้าไปดู นะครับ นะครับ และเราก็ใส่ชื่อของสินค้าของเราเข้าไปได้เลยพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับราคาสินค้านะครับกี่บาท นะเป็นบาทหรือว่าเป็นเหรียญนะครับหมวดหมู่ไหนเราเลือกนะครับจังหวัดที่เราอาศัยอยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์อีเมล นะครับใส่เข้าไปนะครับรายละเอียดของสินค้าเพิ่มเติมถ้าเราต้องการให้รายละเอียดกับเขามากยิ่งขึ้นนะครับรูปของสินค้า นะพอเรียบร้อยเสร็จแล้วกดตรงโพสต์รายชื่อ นะครับจุดหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านให้ความสนใจนะครับ ก็คือตรงชื่อนะครับพยายามแบ่งหมวดหมู่ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสมมติว่าคุณเองกำลังจะขายยาสีฟันสมมตินะครับ นะคุณลองนึกภาพนะครับเวลาคนค้นใน Google นะครับเขาจะค้นคำว่ายาสีฟันนะหรือบางทีเขาอาจจะค้นยี่ห้อเลยก็ได้หรือบางทีเขาอาจจะค้นรุ่นของยาสีฟันเลยก็ได้นะครับ สมมตินะครับว่ายาสีฟัน ผมขายยาสีฟันยี่ห้อ X ละกันนะครับแล้วก็รุ่นยาสีฟันนะครับอาจจะเป็นรุ่น ABC นะครับผมก็จะโพสต์ประมาณว่า ผมอาจจะโพสต์ในลักษณะประมาณนี้นะครับนะซึ่งในส่วนของชื่อนะครับจะมีการกำหนดอักขระตรงนี้นะครับว่าให้ยาวได้ไม่เกินเท่าไหร่นะเราก็ดูตรงนี้นะครับนะสำคัญคือนะครับหมวดหมู่นะครับอย่างเช่น สินค้าของเราเป็นพวกยาสีฟันแล้วก็เขียนให้ชัดเลยนะครับแล้วก็รุ่นยี่ห้อนะครับยี่ห้ออะไรนะครับรุ่นอะไร นะครับยกตัวอย่างบางทีเราอาจจะขายโน้ตบุ๊กนะครับเราอาจจะเขียนว่าโน้ตบุ๊กนะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเขียนได้นะครับแล้วก็ ยี่ห้อใช่ไหมครับแล้วก็รุ่นนะถ้ามีคนค้นนะครับถ้าเกิดเรา สมมติว่าเราขายโน้ตบุ๊กนะครับแล้วเราไม่พิมพ์คำว่าโน้ตบุ๊กสมมติว่ามีคนค้นคำว่าซื้อโน้ตบุ๊กสมมตินะครับ โอกาสของเรานะครับที่มันจะโผล่มันก็น้อยลงนะแต่ถ้าเรามีคำว่าโน้ตบุ๊กนะครับโอกาสเราก็มากขึ้นนะครับและถ้าเกิดเรามีรุ่นล่ะ นะครับถ้าเกิดเรามีคำว่าโน้ตบางคนอาจจะค้นยี่ห้อเลยนะยกตัวอย่างนะบางคนอาจจะค้นยี่ห้อเลยบางคนอาจจะค้นรุ่นเลย นะครับตรงนี้แหละทำไมเราต้องพยายามสนใจเรื่องของชื่อนะครับอยากให้ทุกท่านลองดูตรงนี้นะครับแล้วก็จุดหนึ่งนะครับ นะหลังจากที่เราอัปเดตแล้วนะครับพยายามที่จะเข้ามาปรับ เรื่อยๆอย่างเช่น2สัปดาห์ปรับสักครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะฟังก์ชันของ Google Trader นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยนะครับมันจะหายไป นะ Google ก็จะทำการลบออกไปนะครับ Google จะให้ความสำคัญกับสินค้าที่มีการอัปเดตสม่ำเสมอนะที่เท่าที่ผมลองในส่วนของ Google Trader นะครับลองไปเล่นดูนะครับสำคัญคือถ้าเกิดเรามีโอกาสยึดพื้นที่ใน Google นะวันนี้มันอาจจะเป็นแค่ Google Trader นะครับ แต่ในอนาคตนะครับ ถ้า ฟังก์ชันนี้หรือถ้าฟีเจอร์นี้นะครับ มันถูกใช้ไปทั่วโลกนะครับ โอกาสที่จะไปโผล่ใน Google ค้นหา มันมีโอกาสแน่นอน เพราะว่าเป็นฟังก์ชันของ Google นะครับ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของ Google Trader นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของ Webmaster Tool นะครับ นะผมกลับไปที่ ตรงนี้อยากให้แนะนำให้รู้จักเฉยๆนะครับ ในส่วนของ Webmaster Tool นะครับ ผมลอง ค้นคำว่า Google Webmaster Tool นะครับ เราค้น Google Webmaster Tool นะครับ และลองกดเข้าไปดูนะครับ ในส่วน Google Webmaster Tool ตรงนี้ นะ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ในส่วนของ Webmaster Tool ตรงนี้จะบังคับให้เราล็อกอินก่อนนะครับ นะเราก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับ อันนี้คืออยากให้ทุกท่านเห็นเฉยๆนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับGoogle Webmaster Tool นะครับ ใช้สำหรับการดูแลเรื่องเว็บไซต์ของเรานะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น เราสามารถ add เว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งในตั้งแต่ week ที่ 4 ขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้วิธีการ add เว็บไซต์ใน Webmaster Tool นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะไปดูเกี่ยวกับ ว่าเว็บไซต์ของเรามีคนเข้ามาจาก Google มาค้นหาเว็บไซต์ของเรามาจากคำว่าอะไรบ้าง มาจาก keyword อะไรบ้างนะครับ หรือบางทีนะครับ เราสามารถที่จะ ถ้าเกิดเว็บของเรามีคนเข้าน้อยนะครับ เราสามารถที่จะสั่งให้แจ้ง Google นะครับ ให้ส่ง robot ไปหาเว็บของเราได้มากยิ่งขึ้นก็ได้ นะทำให้เว็บของเรานะครับ มีคนเข้ามาเพิ่มอีก ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามีวิธีการอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของการใช้งาน Webmaster Tool คร่าวๆ ให้เห็นไอเดียนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโออื่นนะครับ